สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวนิกาค่ะ แม่ค้าออนไลน์ เจ้าของผลิตภัณฑ์ พอจะมีอะไรที่เวจะ support ได้บ้างไหมคะ
พอดีพู่กันไม่ค่อยอินกับ product สักเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็ fake ไม่เป็นด้วย
ที่จริงไม่ต้อง fake ก็ได้นะคะ แค่มีมารยาทก็พอ
แต่ขอไม่ถ่าย
พี่ว่าใจเย็นๆก่อนดีไหม
เวทำครีมนี้มา3 ปีค่ะ บินไปกลับเกาหลีเป็นสิบสิบรอบ ใช่ค่ะ มันเป็นครีมของแม่ค้าออนไลน์ แต่ต้นทุนและคุณภาพไม่ต่างจากครีม counter brand เลย โอเคค่ะ คุณไม่ต้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เววันนี้ก็ได้ แต่แค่ขอครีมของเวกลับไปใช้ก่อน แล้วค่อยมาพูดถึงมันแย่ๆแบบนี้ ขอร้องค่ะแฟร์ๆกันหน่อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวพู่กันจะลองใช้ พอดีช่วงนี้ส้นเท้าแตกอยู่พอดีอะ น่าจะเหมาะนะคะ
ค่ะ เหมาะมากเลย ครีมของเวเนี่ยเหมาะอะไรกับที่มันหยาบกร้านแบบนี้ ถ้าใช้ที่ส้นเท้าเสร็จแล้วเนี่ยลองมาทาที่หน้าอกดูบ้างนะคะเผื่อมันจะซึมเข้าไปแล้วทำให้ใจหายหยาบดูบ้าง
คุณเวครับพี่ว่า
และอีก 4-5 ปีเนี่ยเวจะลองทำครีมที่มัน แก้สันดานหยาบดู ตอนนั้นเนี่ยเวจะติดต่อคนประกันกลับไปนะคะ กล้าดียังไงวะ มาดูถูกครีมของฉัน